ตายได้ไง
เอาพร้อมเหวี่ยงยังลูก
พอแล้ว
เด็กตกปลาครับ น้องอาเต้หัดตกปลา
เอา
เอาทำเป็นเบาอ่ะ เอาไหนว่าทำเป็น
ต้องขอเอาสายเข้าก่อน
เอา เปิดหน้า ปะ มันไม่ใช่มันง่ายนะ มันไม่ใช่ง่ายใช่ไหม
ง่ายมากเลยแค่ตกปลาฮิตเดียว
ง่ายอ่ะ ไปจะติดทักตัว ไหนอะปลาน้อง
เหยื่อมันลากกลับมาเองได้ไงพ่อ
ฮะ
เหยื่อมันลากกลับมาเองได้ไง
ต้องหมุนกลับมา นั่น ได้ปลาอะไรมั่งลูก
ไม่ได้ว่าตัวนี้
มันจะได้ได้ไงปลา ปลาอะไรอะปลาขี้หมา
ตัวนี้ <laughs>
หมุนกลับมาเลย
เดี๋ยวเอาออกให้หน่อย
เกี่ยวแล้วเหรอ
ไอ้นี้ เดี๋ยวต้นไม้เนี่ย
ระวังเวียงระวังหลังคา มันไม่มีหรอกปลา
โอ้โห ปลาไปไหนแล้วสงสัยน้ำเน่า
จะเกี่ยวจมูกพ่อ ปลาตาบอดนะลูกถ้ามันติดนะคือปลาตาบอด
หรือว่ามันไปอยู่แพลงดุลแล้วอ่ะ
ไม่มีทักตัว ชงชัย ชงชัยอยู่แปรลุงดนแนวเฮ